สวัสดีค่ะ มาเจอกับพี่ของขวัญเช่นเดิมนะคะ วันนี้พี่ของขวัญจะมาเล่าเรื่องราวของเด็กกับครูครูนะคะ นางฟ้านั่งบนก้อนเมฆอย่างสบายมากค่ะ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กสาวคนหนึ่ง ชื่อเบลอารี ครูคนนี้ชื่อเนสจี้ เขาเป็นครูที่ดี เด็กคนนี้เขาชอบเอาการบ้านบุ๊กมาส่งคุณครู ตอนคุณครูให้ไปทำการบ้าน เขาก็ทำเสร็จกลับมา จากนั้นนางฟ้าคนนี้นะ เป็นนางฟ้าดูโลก ดูว่าโลกไหนมีคนไม่ดีเกิดอะไรขึ้น เขาช่วยโลก เขาเลยนั่งบนก้อนเมฆก้อนเมฆมันจะลอยไปทั่วโลกที่อยู่นั้นเอง รู้ไหมทำไมมีแสงไฟ ตอนครูตรวจการบ้านเขาจะไปใกล้ๆไฟเพื่อให้เห็นชัดชัดเจนไงคะ จากนั้นกระโปรงเขาเป็นกระโปรงเด็กครูอะเป็นเดือนนี้เป็น summer อะเด็กเขาใส่ชุดอะไรก็ได้ที่สวยงามกระหล่ำเก๋จะครูเขาคอยรับการบ้านช่วงเนี้ยการบ้านเยอะนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครูเด็กสองคนอยู่ด้วยกัน ทุกทีที่พ่อแม่เขาไปทำงาน เขาจะไปเรียนหนังสือ พร้อมกับพ่อแม่จะส่งเขาไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปทำงานนะคะพ่อแม่เขา อยู่วันหนึ่งเขาหลับสนิทเลยเลยลืมวันว่าวันนี้ต้องเอาการบ้านไปส่งตื่นเก้าโมงไม่ทันเลยนะคะ ต้องตื่นเจ็ดโมงโรงเรียนเนี้ยต้องตื่นหกโมงแล้วก็ไปโรงเรียนเจ็ดโมงค่ะ เข้าโรงเรียนเจ็ดโมงนอนหลับนะ จากนั้นเขาอยู่กับทำการบ้านไม่ทันเขาเลยโดนครูตีจากนั้นตอนหลับพ่อแม่เขาก็ยิ้มดีที่ให้ครูตี เพราะว่าตื่นสายตอนกลางคืนอ่านหนังสืออ่านนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกคนห้ามนอนดึกห้ามตื่นสายนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ